สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิดบวกประดุจแห่งแสงสว่างกับการอ่านไพ่ วันนี้เราจะมาเปิดดวง ของท่านที่เกิดวันเสาร์ภายในครึ่งปีหลัง 2567 นี้ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ การอ่านก็เป็นการอ่านโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ขอให้คุณรับฟังแต่พลังงานดีๆนะ อาจจะมีพลังงานอะไรที่ไม่ดีขึ้นมาก็ขอให้รับฟังเป็นคำไกด์ไลน์คำแนะนำอะไรดีๆนะ แต่ก็ขอให้เป็นพลังงานดีนะ จนถึงสิ้นปี 2567 นี้นะ ข้อความ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ใช้วิจารณญาณ เราจะไปเริ่มเลยนะ ชาววันเสาร์ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์ภายในครึ่งปีหลัง 2567 ก่อนอื่นเราจะมา ดูพลังงานการงานการเงินของคุณก่อนนะ การงานการเงิน ทรัพย์สินเงินทอง ชาววันเสาร์บางคนบางท่านอาจจะมี คนที่อยากจะทำรายได้เสริมนะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานคุณอาจจะอยู่ กับงานประจำอะไรอยู่แล้วนะ ที่คุณทำอยู่ หรือว่าอาจจะ มีโอกาสเข้ามาอีก ด้านหนึ่งทางที่คุณสามารถทำเสริมไปทำเสริม เพื่อสร้างรายได้อาจก็เป็นได้นะ คืออาจจะมีพลังงานที่แบบว่ามีความสับสนเลือกไม่ถูกเนาะ จะเอาทางไหนดีเนาะ จะทำอะไรดีเนาะ หรือว่าอาจจะมีบางพลังงานที่ว่ายังเลือกอยู่อะไรเนี่ย จากวันนี้ก่อนถึงสิ้นปีนะ จะทำในเส้นทางไหนดีเนาะ อะไรแบบนี้ มีความสับสนเนาะ มาดูอีก มีความทุกข์ บางพลังงานอาจจะอยู่กับ มีความทุกข์ความเครียด หรือว่าอาจจะมีพลังงานที่ผ่านความทุกข์มาอะไรเนาะ บางคนก็เกี่ยวกับเรื่องสถานะการงานหรือว่าการเงินนี่แหละ นะ มีความทุกข์ บางคนก็ได้มาจ่ายไปหรือว่าจ่ายไปแล้วอ๋อไม่เหลือเลยอะไรแบบนี้เนาะเกิดความเครียดบางคนก็เกี่ยวกับเรื่องสายงานในเรื่องหน้าที่การงาน โอ้โห แต่ความสำเร็จในเรื่องการเงินจะเกิดขึ้นนะ มันจะต้องมีบางพลังงานที่ว่า จะเกิดความทุกข์ความเครียดไม่ว่าเรื่องการงานหรือในเรื่องการเงินของคุณนะแต่ว่า คุณจะ เกิดผลสำเร็จในเรื่องการเงินนะ แล้วก็การเงินไม่ใช่เล็กๆนะ บางคนก็มีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภด้วยนะ หลักหมื่นขึ้นไปแล้วนะ ถ้าใครเกิดในสภาวะนี้ความเครียดนะ ความโชคดีความสำเร็จจะ มาหาคุณนะถ้าใครยังไม่เจอก็ฟังดูนะ แล้วก็มีโอกาสจะเริ่มวางแผนในเรื่องในด้านการเงินที่ดีขึ้นเนาะ ก็คือว่า ก่อนหน้าที่คุณจะเกิดความสำเร็จในเรื่องการเงินก็อาจจะมีความทุกข์ความเครียดมันจะวางแผนอะไรไม่ได้หรอกคือว่า มีมาใช้ไปมันก็หมดกระเป๋าใช่ไหมแต่ หลังจากเนี่ย มันต้อง หรือว่าบางคนบางท่านอาจจะไม่เกี่ยวกับโชคลาภอาจจะได้รายได้มาจากในการทำงานของคุณหรือว่า จากที่ใดที่หนึ่งแหละมันจาก ด้านใดด้านหนึ่งน่ะ แล้วคุณจะเริ่มลงมือวางแผนได้ดีขึ้นนะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ก็หลังจากว่า แต่ก่อนที่มันจะมาเนี่ยคุณก็โอ้โห เครียดจังเลยเนาะ เครียดจังเลยอ๋อไพ่ คุณเป็นคนที่มีเซนส์ที่ดี สัญชาตญาณที่ดีนะ บางคนบางท่านอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ด้วยผ่านความฝันหรือว่า บางคนมีจิตสัมผัสอะ สัมผัสได้ถึงพลังงาน รอบกายคุณอาจจะเป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพลังงานดวงจิตดวงวิญญาณอะไรก็ได้บางคนก็อาจจะมี โชคเกี่ยวกับ นี่ก็เป็นได้นี่ความเชื่อส่วนบุคคลนะ แล้วก็บางคนบางท่านเนี่ยเกี่ยวกับผู้คน ภายนอกผู้คนเนี่ยคุณ จะมีเซนส์ที่ดีมากคุณเหมือนจะอ่านใจคนออกคุณรู้ใจคน คือคุณ จะมองคนออกนะในด้านดีหรือในด้านไม่ดี นะจะมองคนออก เป็นเซนส์ที่ดีมากบางคนก็สัมผัสได้ถึงดวงจิตดวงวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วตัวคุณน่ะ ตัวตนที่แท้จริงของคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งมุ่งมั่นนะ เป็นคนที่อาจจะผ่านอะไรมาเยอะแหละฉันผ่านมาหมดละ ความทุกข์ความยากความเศร้าความเครียดหรือผู้คนปัญหาอะไรรอบด้านเคยผ่านมาหมดละ แต่คุณก็ยังเป็นคนที่มีความเข้มแข็งและมีความมุ่งมั่นต่อไปนะ เป็นอะไรที่ดีมากชาววันเสาร์นะดวงครึ่งปีหลังนะ ดวงครึ่งปีหลัง ก็จะ มีความเหนื่อยความยากอยู่นะแต่ว่า ถึงแม้จะเหนื่อยจะยากความโชคดีก็ยังจะมา หาคุณนะก่อนถึงสิ้นปีนี้นะในด้านการเงิน นะ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่อง นี่การงานการเงินใช่ไหมก็ระมัดระวังนะ อาจจะมีข้าวของอะไรที่สูญหายบ้างหรือว่าการลักขโมยอะไรแบบนี้ข้าวของหรือว่าเงินทอง นะ หรือว่า มีคนจ้องที่อยากจะเอาผลประโยชน์จากคุณนะ หรืออาจจะเป็นข้าวของระมัดระวังนะ แต่มันก็ไม่อะไรใหญ่ๆอ่ะสิ่งที่คุณจะได้มันก็ใหญ่กว่านี้นะ แต่ก็ระมัดระวังไว้ก็ดีนะอาจจะเป็นบุคคลในที่ทำงานของคุณก็ได้เป็น คุณจะดูออกนะถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้น คุณจะ รู้ได้ตัวของคุณเองนะ ความสุขครอบครัว ชาว วันเสาร์ก่อนถึงสิ้นปีนี้นะ ครอบครัวของคุณหรือคุณกับคู่ของคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะ อาจจะเป็นช่วงระยะนี้หรือว่าก่อนถึงสิ้นปีเนี่ยอาจจะมีเนี่ยแหละปัญหาสับสนหรือไม่ก็อย่างที่การงานผู้อ่านไม่ต้องย้ำแล้วนะบางคนก็ ไม่ย้ำดีกว่า แต่ก่อนที่จะได้ต้องผ่านความทุกข์ความเครียดนะแต่ท้ายสุดเนี่ยความสุขจะ เข้ามาหาคุณ แล้วก็ บางคนบางท่านชาววันเสาร์อาจจะก่อนสิ้นปีถึงสิ้นปีนี้อาจจะมีงานมงคลงานมั่นหมาย งานแต่งงานอะไรเกิดขึ้นหรือว่าเป็นงานมงคลนะในทางศาสนาก็เป็นได้นะ หรือมีการเฉลิมฉลองอะไร นะ ที่มัน มีความสุขอ่ะก็อ่านได้หมดนะ อีกใบละกันชาววันศุกร์เอ้ยขออภัยวันเสาร์ค่ะวันเสาร์ ชาววันเสาร์ เนี่ยชาววันเสาร์ บางคนบางท่านนะอาจจะมีการเดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นต่างประเทศก็ได้ เดินทาง หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ต้องเกี่ยวกับเรื่องในสายงานต้องเดินทางบ่อยนะหรือไม่อาจจะเกี่ยวเนี่ยอย่างพลังงานแรกเนี่ยที่ว่ามีโอกาสอะไรเข้ามาอาจจะมี นี่แหละบางคนก็อยากจะไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างประเทศรู้สึกสับสน คิดอยู่นะจะไปไม่ไปดีนะ บอกว่าถ้าไปแล้วดีนะ ไปแล้วมันจะสร้างความเจริญให้กับคุณนะเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินดูภาพรวมแล้วก็ดีนะแต่ ความทุกข์นะมันจะอยู่กับคุณไม่นานนะ ก่อนถึงสิ้นปีเนี่ย <coughs> ความสุขจะมาแน่การเงินหรือว่าโชคลาภนะ ต่อไปความรักความสัมพันธ์ ก็อย่างที่บอกไปนะระวังขโมยขโจรหรือว่าของตกหล่นเสียหายนะหายแล้วจะหาไม่เจอ หายหรือว่า หายแล้วหายเลยแต่คุณอาจจะ <laughs> นี่แหละเซนส์คุณอาจจะรู้ล่ะทำไมมันหายไปได้ <laughs> ก็ถือว่าต้องปล่อยวางนะ ใช่ถึงรู้แต่ถ้าไม่มีหลักฐานคุณก็ทำอะไรไม่ได้นะเรื่องข้าวของหรือว่าการเงิน ความรัก Fulfilling von Vincent สมปรารถนา นะ สมปรารถนานะ ไม่ว่าคุณหวังหรือจะทำอาจจะออกมาแล้วก็ได้เนี่ยที่ว่างานมงคลไพ่ใบนี้ <coughs> สมปรารถนาเป็นสิ่งที่คุณหวังไว้สิ่งที่คุณตั้งใจไว้ นะ ก็บางคนก็อาจจะมีแพลนแต่งงานมั่นหมายหรือว่าทำพิธีมงคลทำบุญอะไรก็ได้ก่อนถึง สิ้นปีนี้นะ สุขสมหวังนะ ทำไมคุณต้องสับสนมีความขัดแย้งภายในใจล่ะ ทำไม คุณชาววันเสาร์นะเป็นผู้ที่มีการตื่นรู้เข้าใจโลกเข้าใจธรรม นะ มีการตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณ <coughs> เป็นผู้ที่ ตื่นรู้อ่ะไม่ <coughs> เดี๋ยวนะออกมาสองใบ เนี่ยมีการเฉลิมฉลองอะไรแน่ๆหรือว่าอาจจะมีงาน ก็อย่างที่บอกไปนะเฉลิมฉลอง บางคนบางท่านก็อาจจะมีงานแบบว่าพิธีมงคลงานเฉลิมฉลองอะไร ควรใช้คำว่าเฉลิมฉลองแล้วกันแต่ก็อาจเป็นงานมงคล อะไรที่เกี่ยวกับงานบุญ อะไรก็ได้ก่อนสิ้นปีนี้นะ สำหรับบางคนบางท่าน ที่ว่า คุณตั้งใจแล้วแหละ อาจจะนับจากวันนี้ตั้งใจว่าในงานเนี้ยคุณจะต้องมันจะต้องเกิดมันจะต้องทำ จากคุณมาดูคลิปคุณจะอาจจะรู้ ก็ได้ก็แล้วนะหรือว่าแพลนไว้แล้วนะ ว่าจะมีงานอะไรเกิดขึ้น แต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ความรัก ความสัมพันธ์ ดีนะ หรือว่าบางคน บางคู่ที่หวัง การจะมีน้องก็มีโอกาสนะก่อนถึงสิ้นปีเนี่ย รีบๆลงมือทำนะ <laughs> มีโอกาสนะแต่ก็ บอกไว้ว่าอ่านโดยรวมนะคนบางคนบางพลังงานไม่ใช่ว่าทุกท่านแต่ถ้านึกถึงแต่สิ่งดีๆไว้คุณจะสมปรารถนาดังที่หวัง ทุกอย่างคุณหวังอะไรนะ หวังใน เรื่องการงานการเงินความรักหรืองานมงคลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เฉลิมฉลองเกิดขึ้นแล้วโอ้โหตาที่สามคุณ โอ้ มีโอกาสนะ คนที่เกิดวันเสาร์ที่ว่า มีโอกาสจะได้เห็น พลังงานหรือสิ่งอะไรลี้ลับนะ แต่คุณตาที่สามคุณเปิดนะอย่างที่ผู้อ่านบอกไปแบบแรกคุณ เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดีสามารถสัมผัสถึงพลังงานดวงจิตดวงวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบกายคุณคุณสัมผัสถึงได้แล้วก็ผู้คนด้วยคุณอ่านใจคนออกฮะ เหมือนจะรู้ใจคนไปหมดอะไรแบบเนี้ย รู้ใครมาดีไม่ดีมาร้าย เนี่ยก็มีโอกาสก่อนสิ้นปีนะ พลังงานโชค อันนี้เกี่ยวกับความรักแต่ก็จะกลับไปจะพลังงานโชคลาภผู้อ่านบอกไปแล้วหรือเปล่าอาจจะบางคนบางท่านอาจจะมีโชคลาภในสิ่งพลังงานลี้ลับให้โชคกับคุณนะ ขอดูอีกนะ โอ้โห ไม่ต้องบอกเลยเนี่ยไพ่ ความรู้ ภายในภายนอกของคุณไม่ธรรมดานะชาวหมายเลข222 222สำหรับคนที่มีคู่ เคยมีคู่นะถ้าคู่ของคนที่จากไปเนี่ย มีโอกาสนะ คุณจะได้สัมผัสถึงเขาก่อนถึงสิ้นปีนี้แล้วก็ อะไรที่คุณหวังไว้การเฉลิมฉลองพิธีมงคลพิธีอะไรเนี่ยก็จะเกิดขึ้นก่อนถึงสิ้นปีสมปรารถนา แล้วก็ มีบางคู่ที่อยู่ ผู้อ่านเองก็สับสนเองหมายถึงว่าคนที่เคยมีคู่ที่จากไปของคุณเนี่ยมีโอกาสทำบุญให้เขาเนาะ มีโอกาสทำบุญให้เขาและมีโอกาสสัมผัสถึงเขาคนนั้นแล้วคนที่ยังมีอยู่ในคู่ปัจจุบันเนี่ย อะไรๆมันก็จะดีเป็นคู่ที่ เหมือนแต่แตกต่าง <laughs> เหมือนแต่แตกต่างจนบาง เขาคือคู่ของคุณนะคู่ที่ตื่นรู้กันทั้งคู่นะคุณและเขาแต่ว่าบางครั้งมันจะมี เหมือนว่า เข้ามาในความคิดของคุณไม่แน่ใจไม่แน่นอนอะไรแบบนี้อยากให้เชื่อเซนส์ของคุณเองนะ คนโสดพลังงานคนโสด พลังงานคนโสด ก็ถ้าคนโสดใครคิด อยากจะมีแฟน <laughs> อยากจะมีคน รู้ใจก็มีโอกาสได้นะสำหรับคนที่หวังนะสมปรารถนา นะ แต่ว่าบางคนก็ถ้ายังไม่อยากมีจริงคนโสดก็อาจจะคิดว่าโอ้มีการ มีคู่แล้ว แล้วอะไรมันก็จะเปลี่ยนไปหมดโดยเฉพาะเรื่องการเงินอะไรมันเพราะว่า ถ้าอยู่คนเดียวสบายใจทำอะไรก็ได้เงินเราหามาได้เราก็อยากจะซื้ออยากจะกินอะไรก็ได้บางคนคิดอย่างนี้นะก็แล้วแต่คนแต่ถ้าใครหวังก็มีโอกาสนะ ใครไม่หวังก็ แล้วแต่คนก็มี เดี๋ยวยังไม่จบยังมีไพ่คำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดูคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณชาววันเสาร์ พลังงานก่อนถึงสิ้นปีนี้ Ego Archangel Jophiel. A false sense of entrapment, being overly focused on material things, negative or fear-based talk. <coughs> อันนี้นะ เกี่ยวกับ ที่ว่าเดี๋ยวผู้อ่านก็ต้อง Sense of entrapment, being overly focused โอเค สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำว่าคุณควรจะ โฟกัส เกี่ยวกับเรื่องการวางแผน การเปลี่ยนแปลงในด้านการเงินสำหรับ คุณที่ได้เข้ามารับชมรับฟังหรือคนที่มีคู่นะ คุณจะมีความแบบว่า มีการ วางแผนมากขึ้น อย่างใบนี้ก็ออกมา มันอยู่ใต้นี้พวกนี้เปิด วางแผนในด้านการเงินมากขึ้น อะไรที่ เมื่อก่อนอาจจะ บางคนก็อาจจะไม่มีเนาะ บางคนก็มีน้อยก็ แต่นับจากนี้ไปคุณทั้งคู่หรือคุณนะจะมีการวางแผนในเรื่องด้านการเงินได้ดีมากขึ้นนะ หรือว่าบางคนบางคู่อาจจะมีการวางแผนอยากจะซื้อบ้าน อยากจะซื้อที่ดิน หรือว่าซื้ออะไรที่เป็นของตัวเองนะ มีการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุนะ ก็ มองว่าดีนะ แล้วก็ อะไรอีก ขออภัยนะ ต้องใช้เวลาคิดหน่อยภาษาอังกฤษ มันก็ตรงกับคำนี้นะ หรือไม่อาจจะบอกบางคนบางท่านหรือบางคู่ที่ว่าที่ผ่านมาอาจจะไม่มีการวางแผนในด้านการเงินที่ดีนะ ให้จงเริ่มนะจากวันที่คุณเข้ามาดูคลิปเลยนะ วางแผนอะไรดีๆ รู้จักเก็บจักออมไอ้ที่ใช้ ถ้าเกิดว่าคุณมีนะ รู้จักบริหารด้านการเงินนะ รู้จักแบ่งสรรปันส่วนเนี่ย ไม่ใช่มาได้มาจ่ายไปอะไรแบบนี้ อนาคตคุณทั้งสองคนก็ หรือคุณนะ แล้วแต่ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้านการวัตถุจะมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างเนาะ หรือว่ามีเงินเก็บอดออมมากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ Review and evaluate a favorable assessment of the fact time to move in a new direction. อันนี้จะบอกถึงพลังงานแรกเลยนะ ที่ว่าคุณมีโอกาส เนี่ย สำหรับพลังงานเกี่ยวกับเรื่องการงานที่คุณมีความสับสนหรือว่าเลือกไม่ถูก แล้วก็ มันมีโอกาสเข้ามาแต่คุณ รู้สึกสับสนไง เลือกไม่ถูกจะไปดีไม่ไปดี แต่ไพ่การเดินทางก็บอกแล้วนะ บางคนก็อาจจะไปไกลถึงต่างประเทศหรือต่าง ถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดอะไร หรือว่าถ้ามีโอกาสเข้ามา รับไว้นะ รับไว้มันถึงเวลาแล้วนะ ที่คุณจะต้องแบบว่าก้าวหน้าต่อไปนะ หรือว่าบางคนบางท่านที่ว่า ทำอยู่แล้วงานที่ ประจำที่ทำอยู่มันไม่ดีหรือมันไม่ได้สร้างโอกาสหรือสร้าง รายได้หรือ อะไรให้คุณมากนะ ก็คุณสามารถ เลือกในสิ่งใหม่ๆได้นะ ในเส้นทางใหม่ๆได้นะ แล้วก็จะบอก ทุกอย่างที่ ทุกพลังงานที่ผู้อ่านเปิดนะ คุณหวังอะไรคุณจะสมหวังทุกอย่างนะ คุณอยากทำอะไรคุณก็จะได้ทำ นะ แต่พลังงานนี้แนะนำเลย นะ มีงานใหม่มีโอกาสใหม่มาไปเลยนะ อย่ารอช้า โอเคก็มีประมาณนี้นะ ชาววันเสาร์ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ และกด Subscribe ให้ผู้อ่านเพื่อเป็นค่าครูนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในทุกๆประการ บุญรักษาทุกๆท่าน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ